โอ้ สิกลายเป็นผีเสื้อเลยเด้นี่ สวัสดีครับ คนริมโขงครับ มื้อนี้เจอปัญหาใหญ่ครับ มื้อนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ ช่วงเข้าต้นฤดูหนาวครับ ปลายฝนต้นหนาว ปลูกผักค่อนข้างใหญ่ครับ ใหญ่เร็วนำ แต่ปัญหาที่เจอคือ สภาพหนอนครับ ผักหัวใหญ่ครับ แนมข้างนอกนะงาม แต่ข้างในนะหนอนอื้อครับ หนอนเต็มเลย ปัญหานี้ผมหังกะเจอเทื่อแรกครับ หังกะปลูกผักชุดแรก ไผมีวิธีแก้หรือใช้ชีวภัณฑ์หยังกะแนะนำเด้อครับ บ่ไหวครับ เสียหายบักหลายครับ ครึ่งแปลงเลยครับ ที่ตัดได้กะได้ 10 กว่าต้นครับ ที่เหลือเสียหายเป็น 20-30 ครับ หนอนมันสิเป็นหนอนต้นน้อยครับ คาดว่าอาจจะเป็นหนอนผีเสื้อ เดี๋ยวหาตัวก่อน นี่ครับ หนอนแบบนี้ เยอะเลย เยอะเลย กะหล่ำผมก็ถืกกินครับ กะหล่ำปี ว่าสิปลูกไว้กินสามสี่หัวก็ถืกหนอนกินเบิดครับยามนี้ เฮ้ย หัวใหญ่ๆ ก็เป็นเบิดครับ หัวงาม ไผมีวิธีแก้บอกหน่อยเด้อครับ เสียหายเยอะขนาด และมือใหม่หัดปลูกผักครับ เขาเห็นแนวนี้เขาก็บ่กล้ากินแล้วครับ เสียหายเบิดครับ กัดกินโคน ดูดกิน ถ้าคนบ่ย้านหยังก็น่าจะเอาไปกินได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยครับบัดนี้ เอาไปหมักไว้ เฮ็ดปุ๋ย แปลงนี้ก็สิพักไว้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ จั่งสิลงใหม่ หรืออาจจะมีไข่หนอนหลงเหลืออยู่ นี่ครับ ไวหลาย ไวหลาย ตัวกินผักเว้ย ตัวก็หล่นลงในแปลงครับ เยอะครับ เยอะ นะครับ ผักที่ตัดไว้ก็มาหมัก ผักคะน้าจนเหม็นเน่าครับ เหม็นเน่า หนอน หนอน เฮ้ย คลุมไว้ครับ คลุมไว้ เอามาคลุม หมักไว้เฮ็ดปุ๋ยครับ สำหรับแปลงนี้ก็เป็นวัตตันเฮดนะครับ ก็มีการมาเบิ่งหาหนอนนำ หนอนส่วนใหญ่ก็เป็นหนอนผีเสื้อครับ ตัวน้อยๆ เป็นผีเสื้อบินมาเทื่อเดียวเท่านั้นครับ หนอนเต็มแปลง วิธีกำจัดก็ยังบ่ฮู้ครับ ก็เลยเอามาจุ่มน้ำไว้ก่อน มันก็ไต่ขึ้นมาก็บ่ตายครับ หนอนเต็มแปลงครับผม นี่ใบแหว่งก็เป็น สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฮอยนกครับ นกมาจิกหนอนแล้วจิกใบขาดไปนำ ทางใต้นี่บักหลายนะครับ หนอนนี่ ใต้ใบนี่ ฮอยหนอนทั้งนั้น นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวน้อยๆ นะ โอ้ เดี๋ยวร่องรอยการกิน ต้นนี้ครับ ใบหยิกๆ งอๆ นี่ โดนเบิดครับนี่ พุ้นนะ ใบหมุนเบิด สภาพ ใส่ก็เป็นจักโต ต้นนี้หน่อยครับนี่ ต้นนี้น้อยหนึ่ง บีบก็ตาย อันตรายต่อผัก โอ้ หลายนะ เก็บหนอนครับ เห็นแล้วครับ ต้นตอการวางไข่ <laughs> วางลูกลงในผัก เพิ่นบินออกจากโรงเรือนนี่บ่ได้ครับ ก็เลยตาย <laughs> แห้งตายครับ วางไข่แล้วก็ตายครับ ผีเสื้อ โอ้ย โอ้ สิกลายเป็นผีเสื้อเลยเด้นี่
ส่วนใหญ่หนอนพวกนี้ก็หากินตอนกลางคืนครับ ตัวนี้ก็โตใหญ่แฮงครับ กินไปประมาณสามสี่ต้น ส่วนนี้ก็เป็นคนงานครับ กำจัดหนอนให้ แต่ข้อเสียก็ใบผักแหว่งไปนำครับ หนอนก็จักหายบ่หายครับ ยังบ่ได้ไปตรวจสอบเบิ่ง แต่ที่เสียหายคือใบผักนำครับ ส่วนหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยกำจัดหนอนครับ เห็นหนอนทีแรกบ่กล้ากินครับ ตัวใหญ่โพด ยังบ่มีผู้นำพากิน หนอนเขียวตัวใหญ่ๆ จากหัวกะหล่ำปลีครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครมีวิธีแก้ก็บอกกันเลยครับ สวัสดีครับ